การนะครับนะฮะเราขอเช็คเสียงสักนิดหนึ่งครับนะฮะโอเคครับนะฮะเราถ่ายรูปที่เล็กนิดนึงนะครับ โอเคครับ
รอรอรออย่างผมแล้วใครจะสนไหว
เอ้ากลางเหนือส่งเสียงเลยครับ กลางใต้ครับกลางใต้ โอ้โหสุดยอดครับกองเชียร์พร้อมนักกีฬาพร้อมนะฮะ
มีเวลาไปสน
ร้อนไข่
ไม่จริงไม่จริงไม่จริง
ครับขณะนี้ก็ได้เวลาอ่าเป็นมงคลแล้วนะครับเราก็จัดงานก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้ช่วยนะครับ ผู้อำนวยการฝ่ายกิจการสาขานะครับคุณณัฐพงศ์นะฮะพรสวัสดิ์มากล่าววัตถุประสงค์
ฮัลโหลครับ อยู่สี่ประการ ครับดังนี้ครับ หนึ่ง เพื่อให้พนักงานนะฮะได้มีโอกาสนะครับ พบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ เพื่อเป็นการเสริมสร้างในการทำงานที่เป็นทีมนะครับข้อสองเพื่อให้การบริการต่างสาขาที่ดีกับผู้ที่มาติดต่อนะครับ ข้อสามเพื่อให้พนักงานรักการออกกำลังกาย มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ข้อสี่เพื่อให้พนักงาน เพื่อประชาสัมพันธ์ให้เป็นภาพลักษณ์ที่ดีกับองค์กรของเรานะครับ ซึ่งในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับประกอบไปด้วย สามเขตงานนะครับ สามภูมิภาคนะฮะ อันดับแรกก็คือเขตงานภาคกลางเหนือนะครับ อันดับที่สองก็คือเขตงานภาคกลางใต้นะครับ อันดับที่สามก็คือเขตงานภาคกรุงเทพนะครับ ผู้เข้าในโอกาสนี้นะครับผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ กล่าวเปิดงานในกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ต่อไป
ขอสวัสดี เพื่อนทุกท่านนะครับพี่น้องชาวไทยสมุทรที่มาร่วมงานในวันนี้และก็ ท่านที่ยังมาไม่ถึงซึ่งกำลังดู video conference อยู่ในรถตู้บ้างในรถยนต์ส่วนตัวบ้าง แล้วก็ที่ดูถ่ายทอดสดอยู่ทางบ้านนะที่เดินทางมาไม่ได้จริงๆในวันนี้นะครับ พวกเรา ทุกคนนะครับที่มาที่นี่กันนะครับก็ตั้งใจที่จะมาร่วมกัน สร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นในหมู่คณะของเรา ขอแสดงความยินดีจริงๆครับผมชื่นชมทุกท่านที่ ร่วมแรงร่วมใจกันโดยเฉพาะ ทางรองเบญจพลก็ดีได้ลงมาช่วย ในตรงนี้และทางผู้ช่วย หลายๆเขตงานนะครับก็มาเดินทางกันมาตั้งแต่เมื่อวาน นะ น้องจูนเดินทางมาจากเพชรบุรีวันนี้ไม่ทราบว่าจะเป็นกรรมการฟุตบอลด้วยหรือเปล่านะครับนะตามวัตถุประสงค์ที่ที่เป็นไปตามที่ทางคุณณัฐพลและณัฐพงศ์ได้ได้แจ้งไปแล้วนะครับผมก็คงจะ ไม่ไม่พูดอะไรมากไปกว่านั้นกลัวพวกเราจะร้อนและเป็นลมกันซะก่อนนะแต่ว่าการแข่งขันกีฬานะครับเพื่อความสามัคคีแล้วก็ ดูพละกำลังของเราที่มีอยู่ด้วยนะครับนะเป็น และเสริมสร้างในเรื่องของ กำลังกายกำลังใจให้มันดีขึ้นอย่าได้หักโหมให้เกินกำลังนะครับ บัดนี้ก็ได้เวลาสมควรผมก็ขอ เปิดกีฬาสัมพันธ์นะบัดนี้ครับ
ใช่ โย ใช่โย ใช่โยนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสนุกสนานกันเต็มที่นะครับนะฮะสำหรับบ้านกีฬานะครับพ่อเลี้ยงนิคมนะครับเชิญนะนะอ่า สำหรับนักกีฬานะครับเราจะทำการแข่งขันครั้งแรกนะครับฟุตบอลนะฮะฟุตบอลชายนะครับ นะฮะฟุตซอลเจ็ดคนนะครับนะฮะสำหรับกลางเหนือพร้อมยังครับนะฮะพ่อเลี้ยงนิคมครับ พร้อมนะฮะกลางใต้ครับกลางใต้ กลางใต้ครับนะฮะ พร้อมนะฮะกลางใต้ครับกลางใต้ กลางใต้ครับนะฮะ สับเปลี่ยนกันได้ตลอดเวลานะครับสำหรับที่นักกีฬาของเรานะครับนะ ตกลงเก้าคนนะฮะส่งถ้วยมาให้สำหรับนักกีฬานะครับ ถ่ายรูปกันนิดนึงครับสำหรับนักกีฬาครับกลางเหนือครับขอเสียงหน่อยครับนักกีฬาลงสนามนะครับ ผมวิ่งไปฝั่งกลางใต้เลยครับ กลางใต้ลงสนามแล้วนักกีฬาครับขอเสียงหน่อยครับ เดี๋ยวเชียร์เต็มที่นะครับนะฮะไปครับกดโหวตทันทีครับนะฮะ ไลแมนอะไลแมนครับไลแมน
ต้อง <laughs> ต้องขอดีเจท่านท่านผู้หญิงนะ เลย
ใครใครร้องร้องใครใครเต้นเต้นนะครับเต็มที่
<laughs> วันนี้คัดมาโดยเฉพาะเลยเราต้องเตรียมยาแพทย์สนามมาโดยเฉพาะครับผม เตรียมเลยนะครับทีมงานแพทย์สนาม
ของเราเองนะครับนะเตรียมพร้อมนะฮะมาไลแมนครับมาไลแมนมาไลแมนอู่ทองครับนะเรียนเชิญครับ อ่าฝั่งนู้นกลางใต้ไปแล้วอีกฝั่งนึงครับอีกฝั่งนึงฮะเชียร์ให้เต็มที่นะครับนะสำหรับนักกีฬาของท่านลงสนามนะครับ
เลยแมน กลางเหนือโอ้โหสู้ๆนะดูเออ
โอเคเขี่ยลูกไปแล้วครับนะฮะไปแล้วครับส่งบอลให้ผู้ช่วยในการไปโยงมาให้เพื่อนแล้วยังไงครับลากไปแล้วทำยังไงครับทำยังไงโอ้โห เอาละครับไปกลางเหนือได้ไปลูกนะครับทำยั ยังไงครับทำยังไงครับทำยังไงครับโอ้โหจะยิงเองหรือเปล่าครับจะยิงเองหรือเปล่าเซฟบอลมาแล้วครับนะส่งให้เพื่อนครับนะมองซ้ายมองขวาครับโอ้โห ปลายแมนครับบอกออกครับลูกนี้ออก ตอนนี้บอลไม่ไปไหนครับคุกคิกอยู่หน้ากลางใต้ครับนะฮะ ไม่ไปไหนครับไม่ไปไหนครับนะฮะส่งให้เพื่อนแล้วครับมองซ้ายมองขวาครับนะ ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับร้อยเมตรครับมองส่งเพื่อนมาโอ้โห ไม่ส่งครับไม่ส่งไม่ส่งครับหลอกซ้ายหลอกขวามองเพื่อนครับยิงเองหรือเปล่าครับไม่ยิงครับส่งให้เพื่อนแล้วมองซ้ายมองขวาทำเป็นประตูหรือเปล่าครับไม่เป็นโอ้โห โอ้โห
อ้อมน้อยนะครับกำลังถ่ายทอดสดอยู่ทั่วประเทศครับผม
ปั๊บไปแล้วนะครับนะส่งไปแล้วโอ้โหพี่บุญสืบนะครับสาขาอะไรครับเนี่ยส่งไปแล้วมองซ้ายมองขวาครับ เอาละครับบอลถูกทิ้งแย่งกันอยู่ครับนะมาสู่กึ่งกลางสนามของภาคกลางเหนือนะครับ
พลาดไปอีกแล้ว
ขึ้นบอลไว้ครับยังไงครับยังไงครับส่งให้เพื่อนแล้วเพื่อนทำไงครับอ่าติดอยู่ภาคกลางใต้ตอนนี้สกัดไว้ครับนะส่งส่งคืนให้เพื่อนนะครับนะมองซ้ายมองขวาครับเจ้าส่งมาแล้ว
ออกครับ
กลางใต้มาแล้วครับมองเพื่อนส่งมาให้เพื่อนโอ้โหสกัดไว้นะครับโอ้ยพี่ผู้การบุญเสือผู้การบุญเสือใกล้เอามาส่งให้เพื่อนครับกลางใต้รับมาแล้วครับมองซ้ายมองขวายิงเองหรือเปล่าครับเส้นทางส่งอ่าบล็อกติดบล็อกครับเพื่อนพอเลี้ยงดีคมนะครับโอ้โหส่งไปแล้วไปแล้วครับกลางเหนือไปแล้วไปแล้วยิงเองกับติดครับนะฮะโอ้โห เอาครับยังไงครับยังไงครับประตูประตูเซฟโอ้โห นะฮะส่งให้เพื่อนแล้ว มองเพื่อนแล้วมองเพื่อนแล้วครับส่งหรือเปล่าครับอ่าเลี้ยงมาครับสวยงามครับลูกนี้ โอ้โห ดูให้ดีนะครับไลแมนครับดูให้ดี บล็อกติดบล็อกครับนะ นักกีฬาเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับนะ เดี๋ยวสัมภาษณ์นักกีฬานิดนึงนะครับนี่เป็นสกอร์แน่ครับนะไปแล้วครับผู้จัดการมานุเพชรบุรีส่งให้
มีติ๊บ มีติ๊บพี่คนนี้มีแต่ให้
ขวาครับมองซ้ายมองขวามองเพื่อนแล้วครับนะทำไงครับทำไงส่งมาแล้วติดบล็อกครับนะฮะ
ทีมมาแล้วครับกลาง
ฮะ
โอเค
อ๋อออกออก เป็นประตูมา โอ้โหสุดยอด
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเนี่ย
โอ้โหลูกนี้เซฟสุดยอดนะครับนะ โอ้โหมองซ้ายมองขวาเพื่อนครับโอ้โห
โอเค
สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอดโอ้โห
สุดยอดจริงๆลูกนี้นะครับเซฟไม่ได้โดยนะผู้จัดการพนักงานสาขาสมุทรสงครามนะครับนะ
ช่วยได้เยอะ
อดีตทีมชาตินะครับถ้วยกอผ่านมาแล้วนะครับนะเอาละครับคนบอกไม่เป็นอุปสรรคเป็นประตูหรือเปล่าเป็นประตูหรือเปล่าเป็นอ้าว นะครับ ตอนนี้สวนมา โอ้ยยังไงครับยังไงครับซ้ายขวาครับอ่า โอ้โห โอ้ยโอ้โห โอ้โห เอากลางเนื้อกลางเนื้อโอ้โห ไปแล้วครับนะเซฟมาโอ้โหสุดยอดสุดยอดโอ้โห สำหรับการเซฟประตูครั้งนี้กลางเหนือสุดยอดโอ้โหกองเชียร์เพียบอ๋อเป็นประตูไหมเป็นประตูไหมนะครับวางหมากแล้ววางหมากแล้วซ้ายขวาเอาละครับเอาละครับมองเพื่อนหรือเปล่าครับส่งให้เพื่อนหรือเปล่าจะทำเองหรือเปล่าครับทำแพทติกเองหรือเปล่ามองซ้ายมองขวาส่งเพื่อนแล้วโอ้โห พ่อเลี้ยงยังไงพ่อเลี้ยงแก้เกมครับไปแล้วครับหลุดไปแล้วหลุดครับไม่ไหวนะฮะ
ได้แล้วตามมาสมทบ
เอาทำไงครับทำไงครับโอ้โห ส่งออกครับนะ โอ้ไปแล้วครับมาแล้ว นะฮะ ไงครับท่าน
ท่านคุยกัน
ไปครับท่าน
ขนมลูก
นักกีฬาครับเตรียมตัวให้ดีนะครับนะฮะ
จับตาดูมันดีๆมันจะเป็นลม
อะไรครับ อะไรครับพี่ อะไรครับพี่วันนี้เรื่องราวเป็นไงครับ อ้าวมาทีหลังก็เลือกไม่มีผู้ชายให้รับประทานครับ โอเคครับนะฮะฟุตบอลได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับนะกลางใต้ทำไงครับมองซ้ายตรงให้เพื่อนครับทำประตูหรือเปล่าโอ้ยยากครับพลิกลาในการโอ้โห เป็นการเซฟที่โอ้มาแล้วติดบล็อกครับ ทำไงครับกลางใต้ทำไงครับมองซ้ายมองขวาจะยิงหรือจะส่งโอ้เอา เอาละครับมองซ้ายเอาละครับล็อกซ้ายยิงเองครับเป็นประตูโอ้โห